สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปพิเศษนะครับ ช่องใหญ่ลงไปแล้ว แล้วก็มาช่องเล็กบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาขอพูดสิ่งหนึ่ง ที่มันเคยเกิดกับใครหลายๆคน แต่ที่แน่ๆเลย มันเคยเกิดกับสุทินมงคลลูกศิษย์ของผม แล้วก็หมดตัวมาแล้วนะครับ คนที่มีความคิดที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ย ก็คือ ตอนที่คุณหัวร้อน คือเติมเงินเข้าไปเล่นกับเว็บพนัน มากกว่า 3 ครั้งขึ้นไป หวังจะตามทุนกลับมาคืน ยกตัวอย่างนะครับ คุณมีเงินในบัญชี 100,000 บาท คุณจะโอนไปกี่ครั้งก็ได้ แต่ในจังหวะนั้นฟังดีๆ สมมติคุณเล่นบาคาร่า คุณได้กำไรมาที่ 99,950 บาท ผมถามคุณหน่อย คุณจะถอนหรือไม่ถอน บางคนรู้คำตอบแล้ว สุทินมงคลรู้คำตอบแล้ว ถ้าคนไหนไม่ถอน แล้วยังมีความคิดว่าขาดอีก 50 บาท จะได้ทุนคืน หรือลงสักไม้สองไม้ให้ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวหรือค่ากาแฟ หรือค่าข้าว นั่นคุณไม่สามารถเลิกพนันได้ เข้าใจที่ผมพูดไหม เพราะคุณโลภ คุณจัดการพฤติกรรมของตัวเองไม่ได้ เคยเกิดกับพวกเราไหม ยกตัวอย่าง 1,100 เลย ได้กลับมา 980 แล้ว คุณจะถอนหรือไม่ถอน แต่สำหรับใครบางคนนะครับ ที่เติมเป็นแสนเหมือนกัน สมมติเล่นสล็อต สล็อตแตก ขาดอยู่ 50 บาท จะได้ทุนคืน แต่เขาเลือกถอน เพราะเขากลัวหมดไปมากกว่านี้ นี่ยังสามารถจัดการพฤติกรรมได้ เท่าที่ผมสำรวจมานะครับ คนเล่นพนันทุกคนจะไม่มีใครถอน เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ถ้าเราถอนมาน่ะ เราหมดแค่ 50 บาทนะ แต่พวกเราเลือกที่จะเล่น คำพูดนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ มันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ ให้เรารู้จักยอมแพ้ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น มีอยู่หลายคนมาก ไม่ชอบเศษเลย เวลาตัวเองเล่นพนัน จะได้ทุนคืน แต่ขาดอยู่ 13 บาท 14 บาท แต่ไม่ยอมถอน บรรเลงเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็หมดเงินในบัญชี ผมถามทุกคนหน่อย ถ้าคุณไม่ถอนนะ คุณลงไม้หนักมาเรื่อยๆ แล้วคุณไปผ่อนน่ะ คุณคิดว่าเว็บพนันมันรู้ไหม ว่าคุณต้องการจะจบด้วยยอดที่เท่านี้ เขารู้อยู่แล้ว แล้วมันก็เล่นละครลิงกับคุณ คือใช้หลักจิตวิทยา คุณลง player 20 บาท ไพ่ของคุณน่ะ 8 หลังแล้ว ไพ่ของมันดัน 9 หลังอีก ทีนี้คุณก็เสียเพิ่มแล้ว แล้วคุณก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จากหลักหน่วย กลายเป็นหลักสิบ แล้วก็กลายเป็นหลักร้อย สุดท้ายก็ได้มีไม้ละพัน ไม้ละหมื่นแน่นอน คุณเชื่อผมเถอะ ลูกศิษย์ผมหลายๆ คนเนี่ย ไปหลงกลความคิดอย่างนี้มาแล้ว เห็นไหมบางเว็บเนี่ย จะให้ถอนด้วยไม่มีเศษเลย ต้องลงท้ายด้วยจำนวนหลักสิบอย่างเดียว ที่จริงอ่ะมันถอนได้อยู่แล้ว แต่มันเป็นหลักจิตวิทยา เราต้องทันเกมนะครับ อย่าว่าผมแนะนำคุณเลย คุณยอมขาดทุน 100 200 ดีกว่าคุณหมดแสนสองแสนนะ แล้วก็มีอยู่หลายคนนะครับ เคยสังเกตตัวเองไหม เวลาเข้าเล่นเว็บพนันเนี่ย ถ้ามันแจกเรารอบแรกแล้ว พยายามอย่าเข้าไปเล่นใหม่นะครับ คุณโดนแน่ บ่อนเหมือนกัน ผมเคยได้กำไรจากมันมา 1 ล้านกว่าบาท ตอนนั้นผมได้ช่วงบ่าย แล้ววันนั้นห้าว อยากไปได้เย็นอีกแสนสองแสน แล้วผมกลับไป เสียหมดเลยครับ ผมว่าเรื่องจริงนะ เพราะมันต้องล็อกยูสล็อก user คุณอยู่แล้ว คุณจะไปเอากำไรจากมันบ่อยๆ แล้วก็ง่ายๆอ่ะ เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีวิธีจัดการพวกคุณอย่างแน่นอน ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง หลักๆ เขาก็จะเข้าไปในความโลภของเรานี่แหละ บางคนนะครับ ได้เช้า เสียเที่ยง บางคนได้เช้าได้เที่ยงเสียเย็น เพราะไม่รู้จักพอ คนเราทุกคนน่ะ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ารู้จักประมาณตน ได้แล้วเลิก มันจะไม่มีอะไรหรอก แต่ที่สำคัญดิ ใจมันอยากกลับไป มันไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้ในตอนนั้นได้ในขณะนี้ ผมเห็นมาหลายคนมาก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ไฮโลที่อยู่บ้านนอกเราอะตามงานศพหรือแอบเล่น พวกเราทุกคนมีเงิน ใหม่ๆอะแทงให้เขาดู พอได้เงินมาโชว์เพื่อน โชว์แฟน โชว์ความสามารถของตัวเอง ถามหน่อยคุณเลิกไหม ไม่เลิก เพราะมันมันไง พอดึกๆไป หรือนานไป ก็นั่งหงอยดูเขาแทง บางคนนะครับ ไม่ดูแต่ตา แต่วาจาเป็นเซียนอีก เนี่ยบอกแล้วให้แทงสูง แต่ทำไมตอนที่เราแทงถึงไม่ออก เพราะความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ใครก็คิดได้ แต่ทุนทรัพย์ของเราดิ ถ้ามันลงไปในความเสี่ยงอ่ะ มันย่อมหมดอยู่แล้ว ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราไปเจอการพนันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเขาเขียนว่ามีความเสี่ยง ถ้าเราลงไปเล่น ก็ขอให้การเล่นครั้งแรกของเรา เป็นการหอมปากหอมคอก็พอนะครับ รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ควรเลิกตั้งแต่ตอนที่เสียตอนแรก ถ้าไม่เชื่อก็ไปฟังคลิปนะครับ ตัวอย่างก็มีให้เห็น บ้านแตกสลายขาด เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะ แล้วผลสุดท้ายก็ต้องได้อยู่คนเดียว มันมีแค่ความเชื่อกับความไม่เชื่อเท่านั้นเอง ทุกคนก็ลองดู มีหน่วยงานไหน เอาคนที่สำเร็จจากการพนันไปออกข่าวบ้าง มันก็ไม่มี โดยรวมแล้วก็มีแต่คนเสียไปนั่งคุยกัน แล้วคนเล่นพนันทุกคนน่ะ ดูได้เลยนะครับ เวลาไปออกรายการไหนก็แล้วแต่ คอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่าง น้อยมากที่จะให้กำลังใจ ถ้าคนนั้นพูดแบบหมดเปลือกเลยนะครับ แต่ในใจของคนเล่นพนันเนี่ย เขามาให้ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทาน อย่างน้อยเขาก็ได้มาเตือนสติพวกเรา แต่คนเราทุกคนนานาจิตตัง เฮ้ย คนนี้ไม่ดี ทำไมไม่เข้าใจคุณค่าของเงินเลย แย่มาก เลวมาก ผมเข้าใจความรู้สึกของคนเล่นพนันเป็นอย่างดี ตราบใดที่คนว่าคนอื่น คุณไม่เคยเดินทางไปถึงจุดนั้น คุณไม่มีวันย่อมรู้ จริงๆ อ่ะ ผมอยากเลิกมาก หรือหลายๆ คนก็อยากเลิก แต่มันมีช่วงหนึ่งของชีวิตต้องอยากปะทะ ต้องอยากสู้ เพราะห้ามใจตัวเองไม่อยู่ ไม่อยากให้เว็บพนันมาโกงเรา ไม่อยากให้บ่อนมาโกงเรา ลองสู้กันฟัดกันให้ถึงที่สุด แล้วผมก็ได้รู้ แล้วทุกคนก็ได้รู้ว่าเราเป็นฝ่ายแพ้ ทีนี้เราแพ้แล้ว เราก็อยากจะแบ่งปันความรู้ แล้วก็สอนทุกๆ คนว่าอย่าเดินทางไปถึงเลย ถ้าตัวคุณเองหรือพวกเราทุกคนไปถึงจุดนั้นน่ะ มันทรมานนะ มันอาจจะสายเกินแก้ มีทั้งคนเชื่อเรา แล้วก็มีทั้งคนไม่เชื่อเรา โดยรวมแล้ว ถ้าเขามีความคิดเป็นของตัวเอง ยังทำตามใจอยู่ เขาก็เดินทางไปถึงเหมือนที่เราเคยไป แต่ถ้าคนไหนเชื่อเราสักนิด หรือเชื่อผมสักนิด ก็อาจจะถูกสกัดด้วยการกระทำนะครับ แล้วเขาก็จะเลิกพนันได้ แล้วก็ไม่หมดเยอะ เหมือนพวกเรา หรือเหมือนผม 16-17 ล้านบาทนะครับผม ฝากคลิปสั้นทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไป อุปสรรคมีเอาไว้แก้ หมดแล้วหมดไป ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องเครียด ทุกปัญหามีทางออก อยู่ที่ว่าเราจะเลือกผ่านไปในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ สู้ๆ นะครับทุกคน